กราบถวายบังคมพระเจ้ากระหม่อมพ่อที่เคารพ บัดนี้ข้าพเจ้าผู้ใหญ่พูน พรหมดนตรี เดินทางมาจากภาคใต้ของนครเทพสิงหน ชื่ออะไรนะ พูน พรหมดนตรี เอา เป็นอะไรกับผู้ใหญ่สนธยา พรหมดนตรี อ๋อ น้องบ่าวนะ เป็นผู้ใหญ่อยู่บ้านศรีไพรวัลย์ หมู่ 6 ตำบลบางออน อำเภอพุนพิน สุราษฎร์ธานี เกล้ากระหม่อมนี่เป็นพี่ แต่มาวันนี้ไม่ได้มาในฐานะผู้ใหญ่บ้านพระเจ้าค่ะ เอา แล้วมาในฐานะอะไรอะ มาในฐานะตัวแทนเกษตรกร อ๋อ นี่เป็นตัวแทนเกษตรกรพระเจ้าค่ะ พาฎีกามาถวายหม่อมพ่อเป็นตัวแทนเกษตรกร เพราะตอนนี้เกษตรกรลำบากนัก ลำบากมาก ลำบากถึงขั้นจะเปลี่ยนชื่อกันแล้วนู้นพระเจ้าค่ะ เปลี่ยนยังไง เปลี่ยนจากคำว่าเกษตรกรเป็นเกษตรตายก่อนแล้ว ทำไมรีบตายก่อน อยู่ไม่ไหวแล้ว สินค้าประเภทเกษตรกรรมราคาต่ำลง ต่ำลง แต่หันไปแลสินค้าประเภทอุตสาหกรรมสูงขึ้น สูงขึ้น แต่อุตสาหกรรมนี่เอาเปรียบเกษตรกรรมมาตั้งแต่ไหนแต่ไร เอาเปรียบยังไง คือสินค้าประเภทเกษตรกรรมเมื่อเราเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วต้องรีบนำไปขาย พอเก็บนำไปจำหน่าย เก็บไว้ได้ไม่นาน มันจะเน่า มันจะเสีย และสินค้าประเภทอุตสาหกรรมผลิตมาแล้วปีนี้ไม่ขาย ปีหน้าก็ยังขายได้แล้ว ไม่เน่าไม่เสียและราคาแพงขึ้นเพื่อประเภทอุตสาหกรรม แต่เกษตรกรรมนี่ต่ำลง ต่ำลง และรัฐบาลทุกรัฐบาล ไม่ว่ามาจากการเลือกตั้งหรือมาจากการปฏิวัติรัฐประหาร ส่วนใหญ่แล้วจะช่วยเหลือภาคอุตสาหกรรมมากกว่าภาคเกษตรกรรม ทั้งๆ ที่บ้านไทย เมืองไทย ประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรม และนักการเมืองช่วยเหลืออะไรได้บ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้ โอ้ แหลงยากพระเจ้าค่ะ หว่างนี้การเมืองมันเข้มข้น ทั้งการเมืองท้องถิ่น การเมืองระดับชาติ ระดับท้องถิ่นพึ่งพากันได้มั่ง สุขกิจทุกข์กิจ งานบุญงานบวชงานสวดงานศพ เราได้พบเราได้เห็น เช่นว่าท่านนายกแกะหรือท่านนายกไพโรจน์ พิกุลทองของพวกเรานี่ก็ถือว่าเป็นที่รักของประชาชน เป็นที่ชื่นชมของชาวบ้าน ท่านผู้ใหญ่สนธยา พรหมดนตรีก็เป็นผู้ใหญ่บ้านที่ไม่มีอิทธิพลไร ไปไหนมาไหนไม่ต้องมีมือปืนคุ้มกัน เพราะเอาความรักความดีเป็นเกราะคุ้มกัน ชาวบ้านก็ชื่นใจ ได้ผู้นำพันนี้ โดยเฉพาะท่านผู้ใหญ่สนธยา พรหมดนตรีนี่เกล้ากระหม่อมไม่ใช่ยกย่อง คบกันมานาน แหลงแต่ละคำนี้รู้สึกว่าชื่นใจ ท่านผู้ใหญ่สนธยา พรหมดนตรีบอกว่าชีวิตผมใช้ตัว ช สี่ตัว ผมอยู่ได้เพราะตัว ช สี่ตัว เกล้ากระหม่อมถามว่า ช ไรอะท่านผู้ใหญ่ ท่านผู้ใหญ่ว่า ช แรกคือ ช เชื่อ ผมทำตัวชาวบ้านเชื่อถือ ทำตัวเพื่อนเชื่อถือ พอเพื่อนเชื่อทีหั้นนะเพื่อนชอบ พอเพื่อนชอบมีไรเพื่อนช่วย <laughs> ไอ้ยา หรอยจริง ตบมือผู้ใหญ่สน พรหมดนตรีทีพี่น้องครับ สาม ช ได้ไปแล้วคืนนี้ ช เชื่อ เพื่อนเชื่อ เพื่อนชอบ เพื่อนชอบ มีไรเพื่อนช่วย แต่ระดับชาติพึ่งพาลำบากสักนิด นักการเมือง วงเล็บบางคน อยู่บ้านเราถือพรหมวิหารสี่ เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา พอนั่งสภาอยู่ทำเนียบเปลี่ยนพระพล เปลี่ยนเป็นอะไร เปลี่ยนจากพรหมวิหารสี่เป็นพรหมวินาศสี่ พรหมวินาศสี่คืออะไรเราไม่เคยได้ยิน อย่าว่าแต่หม่อมพ่อ <laughs> นู่นทีมงานพรรคพวกเราก็ยังไม่รู้เลย ใครทีมงานพรรคพวก ผู้ใหญ่ฉีผัวน้องติ๊ก <laughs> ยังไม่รู้เลยว่าพรหมวินาศสี่คืออะไร แต่เกล้ากระหม่อมไปถามเจ้าดำ พ่อหม้ายทีมงานของคุณวรารักษ์ วรรณศรี เจ้าดำบอกว่าพรหมวินาศสี่ เขาบอกนักการเมืองจะเลว หนึ่ง บ้าอำนาจ สอง ฉ้อราษฎร์บังหลวง สาม หลอกลวงลูกน้อง สี่ ยกย่องคนเลว โดยเฉพาะข้อสุดท้ายข้อที่ 4 ทำให้บ้านเมืองพังพินาศฉิบหาย เพราะอะไร เรายกย่องคนเลว คนดีเข้าป่า คนบ้าครองเมือง ไม่น่าเชื่อหม่อมพ่อ มีผู้ชายคนหนึ่งไปหาของป่าในป่า ปรากฏว่าฝนตกหนัก ไปหยบในถ้ำ พอดีแค่ผนังถ้ำก็เขียนเป็นคำทำนายเป็นบทกลอน ไอ้ผู้ชายคนนี้ฉลาด จดคำทำนายที่เป็นบทกลอนมาบอกเพื่อนบ้าน เมื่อหลายปีที่แล้ว มาตรงกับปีนี้พอดี คำทำนายที่ผู้ชายคนนั้นไปเก็บมาที่ผนังถ้ำ ก็เขียนว่ายังไง ก็เขียนว่าจากนี้ไปประเทศชาติบ้านเมืองเราจะเข้ายุค พญาหงส์จะลงหนอง หงส์ทองจะกลายเป็นกา เสือเผ่นจะกลายเป็นหมา พยัคฆาจะทิ้งไพร ฤๅษีจะหนีถ้ำ หนองน้ำจะหายไป ปฐวีจะกลายเป็นไฟ ชลาลัยไม่มีปลา สกุณาเป็นสกุณี กุมารีเป็นกุมารา กุมาราเป็นกุมารี แต่ถ้าเอาขยายความหมดทุกข้อคำทำนายคงจะรุ่งพอดี เอาสักข้อสองข้อว่าพรือพี่น้อง ข้อแรกพญาหงส์จะลงหนอง นั่นหมายความว่าพระราชาหรือพระเจ้าแผ่นดิน พระเจ้าอยู่หัว จะต้องมาช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องน้ำให้กับราษฎรหรือพสกนิกรของพระองค์ นี่คือข้อแรก หงส์ทองจะกลายเป็นกา พวกดารานักร้องคนมีชื่อเสียงทยอยเข้าราง <laughs> จากหงส์กลายเป็นกา ว่ายังไงล่ะ ทนายตั้ม <laughs> ว่ายังไงอะ พวกบอสบอสทั้งหมด เข้าคุกเข้าตารางกันหมดแล้ว นี่แหละหงส์กลายเป็นกา เอาเท่านี้พอ เพราะคืนนี้แต่ชูวงชูถ่ายทอดสดไปทั่วโลก ไม่ใช่ทั่วประเทศ เดี๋ยวติดรางกันเปล่าๆ ขายขี้ยางก็ไม่พอค่าประกัน แล้วมันหกจับไม่ติดนักการเมืองระดับชาติ เช้าหก เที่ยงหก เย็นหก ขนาดเราเปิดโทรทัศน์ลืมปิดยังลอกคอมาหกแล้วแหละ เพราะฉะนั้นคืนนี้พี่น้องครับ เราถ่ายทอดสดไปทั่วโลกก็จริง แต่บทกลอนนี้ก็บอกกับพี่น้องที่แลหน้าโรงหนังสุเทพ คำแหง และแลที่ข้างบ้าน กำลังนอนคลุมผ้าป่วยกอดเมียแลหนังสุเทพ คำแหง บอกตำรวจทุกโรงพัก บอกสันติบาลกันว่านี่คือเรื่องหก มิใช่เรื่องจริง ถ้าท่านจะมาจับผมที่ซื้อรับซื้อขี้ยาง เศษยางตรงนี้ หนองคลี สาขาศรีไพรวัลย์ หมู่ 6 ตำบลบางหอน อำเภอพุนพิน สุราษฎร์ธานี อย่ามาเอ้ยครับ เพราะมันเป็นเรื่องหก ไม่ใช่เรื่องจริง จะโกหกใครเคยมั่ง ฟังแลกันแล้วกัน เอาลูกคู่คนไหนแกว่างๆ ช่วยรับบทกลอนนี้ที เพื่อที่ได้ติดรางพร้อมๆ กันคืนนี้ ผมจะขอกล่าวและเรื่องราวขี้งอก
ว่าขอกล่าวกับเรื่องราวขี้งอก
เขตท่านายกวิ่งตกบ่อร้าง
ว่านายกแกวิ่งตกบ่อร้าง
ชวลิตทำผิดนายมัดติดราง
ว่าทำผิดและนายมัดติดราง
สาโนเหาะหางละมาทางรูโบง
ว่าเหาะหางมาทางรูโบง
เทพไทตัดผมแล้วไปงมหอยโข่ง
ว่าตัดผมแกไปงมหอยโข่ง
อลิสมันคันโบง เพราะมันเป็นสางกลาง
ว่าคันโบงเพราะมันเป็นสางกลาง
ควายนายเดวิลกินหมูใส่หนัง
ว่าเดวิลมันกินหมูใส่หนัง
อภิรักษ์ลักขี้ยางของนายสุทัศน์
ว่าขี้ยางละของนายสุทัศน์
สุเทพโมโหแพ้โล่บัญญัติ
ว่าโมโหแพ้ไอ้โล่บัญญัติ
เขาจัดงานวัดบัญญัติควัดไฮโล
ว่างานวัดบัญญัติควัดเฮโล
ณัฐวุฒิแพ้จมเสียอารมณ์โมโห
ว่าแพ้จมเสียอารมณ์โมโห
จตุพรยืนโกว่าได้มา ได้มา
ว่ายืนโกว่านายมา นายมา
จตุพรยืนโกว่านายมา นายมา
ว่ายืนโกว่านายมา นายมา
นายพิเชษฐ์หัวแหกหัวแตกราชา
ว่าหัวแหกแกหัวแตกราชา
วิ่งชนศาลาที่ถนนเอเชีย
ว่าศาลาบนถนนเอเชีย
ขายาละหมดตัวเที่ยวเดินหัวเสีย
ว่าหมดตัวแกเที่ยวเดินหัวเสีย
ลำบานตกเมียตบหน้าตาควัก
ว่าตกเมียตบหน้าตาควัก
ท่านชวนคนตรังนั่งฟังเพลงร็อก
ว่าคนตรังแกนั่งฟังเพลงร็อก
วันนอหมอหก ว่านกเขาตาย
ว่าหมอหกโดว่านกเขาตาย
นายชินวรแล้วนอนทำไข่
ว่านาวรนูแกนอนทำไข่
แม่ยายจับได้ว่าเป็นไข้พุงป่อง
ว่าจับได้แกเป็นไข้พุงป่อง
คุณหญิงพจมานไปหาปลานอกทุ่ง
ว่าพจมานไปหาปลานอกทุ่ง
นายปลาเต็มข้องแต่ปลาป่องทั้งเพ
ว่าเต็มข้องแต่ปลาป่องทั้งเพ
นายวิทยาจัดมากาเจ
ว่าวิทยาแกจัดมากาเจ
ใจลงลงเลแล้วไปนักกระโปงปัง
ว่าลงเล หนูไปดักโพงพาง
เฉลิมกินเหล้าเมาแล้วกลางลาง
ว่ากินเหล้าแกเมาแล้วกลางลาง
เฉลิมกินไวน์เมาแล้วกลางลาง
ว่ากินไวน์แกเมาแล้วกลางลาง
เที่ยวเย็ดหมาช้างอยู่กลางสภา พอแล้ว ขืนว่าต่อไปก็ติดคุกกันทั้งคณะหรอก ถึงผู้ใหญ่สนธยา พรหมดนตรีติดต่อมาก็ติดคุกได้ ไม่ทราบว่าเดือดร้อนไหนถึงผู้ใหญ่สน สามีที่แสนดีของเจ๊ผึ้งไปยังไง ก็หมิ่นประมาทเขานะสิ เกล้ากระหม่อมไม่ได้บอกนามสกุลสักคนเดียว ไม่รู้สุเทพ เทือกสุบรรณ ว่าสุเทพ คำแหง ไม่รู้สุเทพไหน แต่ประชาชนก็ติดคุกมามากต่อมาก เพราะลักษณะอย่างนี้ ไอ้นั้นหม่อมพ่อทรงเกล้าก็ถูก หนูก็แหลงกันแค่หน้าตากามหนูว่ากฎหมายเมืองไทยเหมือนกับใยแมงมุม กฎหมายเมืองไทยเหมือนกับใยแมงมุม พระเจ้าค่ะ เหมือนยังไง ใยแมงมุมมันติดตามแมงบี้กับผีเสื้อนี่ ช้างไม่จำติด ไหนเคยเห็นช้างติดใยแมงมุมมั่งไหม ไม่มี มีแต่แมงบี้กับผีเสื้อเพ แต่อย่างน้อยๆ เราก็มีศาลสถิตยุติธรรม ก็ให้ความยุติธรรมกับพี่น้องประชาชน ศาลพึ่งได้ ศาลยุติธรรมนะผู้ใหญ่พูน เกล้ากระหม่อมเชื่อว่าศาลยุติธรรมศาลพึ่งได้ แต่ว่าคนที่อยู่ในศาลโด ไม่รู้มันยุติธรรมกันทุกคนไหม อย่าว่าแต่ศาลเมืองลุง ศาลเมืองคอน ศาลเมืองพี ศาลสุราษฎร์ธานี ศาลน้ำท่วมปีนี้ก็ยังไม่ยุติธรรมเลย นี่ศาลน้ำท่วมก็ไม่ยุติธรรมแล้วหรือพระเจ้าค่ะ ไม่ยุติธรรมยังไงอะ ศาลน้ำท่วม คนรวยได้เป็นสอบแบกไม่รอดต้องเอารถมาขน คนจนได้ 3 โลเท่านั้น มีอยู่ศาลเดียวเท่านั้นแหละแกพึ่งได้ ศาลอะไร ศาลพระภูมิ เอาไว้ทำอะไร ไว้ขอหวยครับ แต่ว่าหวยก็เจอลำบากแล้วเว้ย ก่อนหน้านี้มีแต่เลข 6 ทั้งปี แม่เจ้าพระคุณเออ แล้วอักษรหวยเป็นอักษรที่ไม่เป็นมงคลกับคนซื้อแม้แต่นิดเดียว ห ว ย ห นี่คืออะไร หายนะ ว แหวน วินาศ ย ยักษ์ ยับเยิน หายนะ วินาศ ยับเยิน แล้วก็เชิญซื้อกันแล้ว หัวต่อไป เกล้ากระหม่อมทูลลา เพราะเวลามีจำกัด เดี๋ยวอย่าเพิ่งรีบไป อุตส่าห์เดินทางมาไกล ขวัญและกำลังใจย่อมจะมี เราจะให้ค่ารถสัก 1,000 ค่าข้าวสัก 1,000 มารับไปสิ นับว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่หม่อมพ่อได้พระราชทานเงิน 2,000 ให้เกล้ากระหม่อมทูลลาพระเจ้าค่ะ <laughs> ชาติคลองด่าง 2,000 <laughs> เราดีหวาใหญ่สนแล้ว <laughs> ผู้ใหญ่สนเงินเดือนผู้ใหญ่เจ๊ผึ้งเก็บไว้ชาติใจมีสักบาท <laughs> เราดีหวาผู้ใหญ่สนธยา พรหมดนตรีแล้วมีตั้ง 2,000 เอากลับมาทำไมอีกแล้วผู้ใหญ่พูน เกล้ากระหม่อมสับสน สับสนเรื่องเส้นทางการเดินทางกลับหรือ ไม่พระเจ้าค่ะ แล้วสับสนเรื่องอะไร สับสนใบพันสองใบนี้ สับสนยังไง ไม่รู้พันไหนค่ารถ ไม่รู้ใบนั้นเอาค่าข้าว ใส่ในเป๋ารวมกันมั่วซั่วหมดแล้วพระเจ้าค่ะ ใบนั้นมันก็ได้ทั้งนั้นแหละ โอ้โห มันน่าเบื่อเลย ทูลลาพระเจ้าค่ะ